ครับผมหลังจากนี้เราก็ต้องมารอนะครับผมรอน้องเกิดแล้วก็เก็บผลผลิตมาขายที่เครื่องอัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับผมทำวนไปวนมาแบบนี้นะจนผลผลิตหรือว่าเหรียญเราอะ เยอะๆนะครับผมแล้วเราจะทำการซื้อพืชพันธุ์อื่นต่อไปนะครับผมนะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม GOLF TV อยู่กับเกม Utopia Origin นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาคราฟเครื่องปลูกผักอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องปลูกผักที่เข้ามาใหม่เนาะแล้วก็จะเป็นเมล็ดที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมเป็นพืชสายพันธุ์แปลกๆใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมก็จะมาบอกวิธีคราฟตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผมจนถึงข้อสุดท้ายเลยที่เพื่อนๆควรรู้นะครับผมแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับผมอันดับแรกนะครับผมเพื่อนๆนะก็ต้องมีแปลงผักแบบธรรมดาเลยนะครับผมธรรมดาปลูกข้าวปลูกแตงโมปลูกฟักทองอะไรประมาณนี้เนาะก็ต้องมีประมาณห้าอันนะครับผมก็ เราจะวางได้แค่ห้าอันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูที่หลังบ้านก่อนก็แล้วกันเนาะ นี่นะครับผมผมทำการอ่า ปลูกข้าวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่านี่ก็เพื่อนๆก็ ทำไว้ประมาณห้าแปลงนะครับผมนะแล้วก็ปลูกไว้ให้มันเต็มโตเต็มที่นะครับผมแล้วก็ค่อยมาเก็บเนาะเอ่อ ตัวที่เราจะคราฟในวันนี้นะครับผมอ่ะมาดูกันก่อน อ่าตัวที่เราจะคราฟก็ต้องมาที่อ่าโต๊ะมานะครับผมแล้วก็มาดูตรงนี้ นี่นี่นี่ที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็คือเป็นเครื่องปลูกผักอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับยาฆ่าแมลงปุ๋ยอะไรพวกนี้เนาะเดี๋ยวเราจะพูดอ่ะทีหลังก็แล้วกันนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับผมในการคราฟเบื้องต้นนะครับผมก็ใช้เหล็ก เหล็กแบบยังไม่เผานะครับผมหนึ่งร้อย แล้วก็จะเป็นแร่นะครับผมแร่เกาะลอยฟ้านะครับผมที่มันเป็นสีๆนะให้เพื่อนๆไปฟาร์มมานะครับผมแล้วก็จะเป็น น้ำมันนะครับผมที่เราใส่รถนั่นเองนะครับผมก็สามารถเผาได้จากเตาเล็กนะครับผมคือเตานี้ที่อยู่ข้างหน้าผมเลยนะครับผมเดี๋ยวจะทำการเผาให้ดูก็แล้วกันนะครับผมให้จิ้มมาปุ๊บ สิ่งที่ต้องใส่เข้าไปก็คือถ่านนะครับผมแล้วก็จะเป็นเชื้อเพลิงของแร่ เอส เอส นะครับหลักการเดียวกันนะครับผมสำหรับการเผาแผ่นเหล็กนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะได้เป็นก้อนเชื้อเพลิงสีดำมานะครับผมนะ นี่นะครับผมตอนนี้เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนแร่ เอส เอส นะครับผมอ่ะก็ใช้เป็นคาถานะครับผมคาถาให้เขียนเป็นรูปหัวใจนะครับผมนะ โอเครูปหัวใจมันก็จะเป็นธาตุไฟนั่นเองนะครับผมก็ ทำการกดคลิกค้างเข้าไปในแร่ก็จะเป็นแร่สีขาวนะครับผมแล้วก็กดปล่อยเข้าไปแบบนี้ปุ๊บนะครับผมมันก็จะเป็นแร่ เอส เอส เราก็ใช้ประมาณอ่า pickaxe ตีเอาเลยนะครับผมแล้วก็นำมาเป็นเชื้อเพลิงในการเผาอ่าก้อนพลังงานนะครับผมอ่ะโอเคหามาได้ประมาณเท่านี้นะครับผมก็ craft ไปเลยนะครับผมอ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปเตรียมอุปกรณ์พอวัตถุดิบครบนะครับผมก็ให้เรามาที่โต๊ะมานะผมก็กดเข้าไปเลยเดี๋ยวเราจะทำการ craft อ่าอันแรกมาก่อนนะครับผมอ่ะมันจะอยู่ประมาณช่วงนี้อ่าโอเคก็คราฟไปเลยนะครับผมอ่าปึ๊บ เรียบร้อยนะครับผมส่วนต่อมานะครับผมเราก็ต้องมาอ่าคราฟเจ้าแปลงนี้ก่อนนะครับผมแปลงตัวนี้นะครับผมก็จะสามารถวางได้ตามเลเวลบ้านนะครับผมอ่าน่าจะเลเวลสูงสุดน่าจะวางได้ประมาณสี่สิบแปลงนะครับผมแต่ว่าก็แนะนำให้ประมาณอ่าแปลงสองแปลงสามแปลงก่อนก็แล้วกันนะครับผมอ่าอ่าใช้ดินในการอ่าทำนะครับผมแล้วก็จะเป็นแร่เกาะลอยฟ้าแล้วก็จะเป็นอ่าดินเหนียวเผานะผมเอาดินไปเผาที่เตาเผาก็จะได้มาอ่าเป็นก้อนนี้มานะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะทำการเตรียมอุปกรณ์ก่อนก็แล้วกันเนาะ โอเคแล้วก็มาที่โต๊ะคราฟเหมือนเดิมนะครับผมก็ให้เลื่อนลงมาที่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะคราฟสักประมาณ สามอันก็แล้วกันเนาะโอเคสามอันนะครับผมอ่ะ โอเคได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์แป๊บหนึ่งคือมันหนักมากตอนนี้รู้สึกว่าเกมนี้จะมืดเร็วมากๆเลยโอเคนะครับผมเราจะมาที่หลังบ้านนะครับผมนะแล้วก็ทำการวาง อ่าให้เป็นระเบียบนะครับผมเดี๋ยวผมจะการวางตัวนี้ก่อน อ่าวางสักประมาณช่วง อ่าช่วงนี้นะครับผมอ่าประมาณนี้ อ่าเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการวางแปลงนะครับผมแปลงที่เราอ่าคราฟมาเมื่อกี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นการตั้งค่าตำแหน่งด้วยนะครับผมก็สำคัญนะครับผมสำคัญมากๆเพราะว่ามันจะช่วยจัดระเบียบให้เรานะครับผมอ่าเราจะขยับมาประมาณช่วงนี้ อ่าแล้วก็ขยับมาอีกนิดนึง นี่เห็นไหมมันก็จะแบบว่า มันจะตรงให้เราอัตโนมัตินะครับผมถ้าเป็นอ่าในไซส์เดียวกันเลยเนาะ โอเคครับผมตอนนี้ก็ยังปลูกไม่ได้นะครับผมนะยังปลูกไม่ได้สิ่งต่อไปที่เราจะทำนะครับผมก็คือ อ่าเก็บผลผลิตจากแปลงปกตินะครับผมแล้วมันจะ drop เป็นหญ้าแห้งมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการเก็บก็แล้วกันเนาะปึ๊บ อาจจะสังเกตว่ามันจะมีหญ้าแห้งมานะครับผมก็ เทคนิคนี้น่าจะได้เฉพาะแปลงของเรานะครับผมเราไม่สามารถที่จะ ทำแปลงหรือว่าเอาตัวรองหรือว่าเอาแปลงเพื่อนๆมาวางเยอะๆแล้วก็เก็บมันไม่ได้นะครับผมมันจะได้ประมาณห้าอันเท่านั้นนะครับผมก็คือแปลงของเราภายในห้าอันนี้เท่านั้นนะครับผมนะ เขาบอกว่าวางแปลงเยอะๆนะครับผมแต่เก็บได้ห้าอันแค่นั้นนะครับผมห้าอันนั้นก็น่าจะเป็นของตัวเองแค่นั้นนะครับผมโอเคนะครับผมก็ทำการปลูกข้าวกลับไปเหมือนเดิมนะครับผมนะคือข้าวเป็นพืชที่น่าจะโตเร็วที่สุดแล้วแหละนะครับผมอ่ะ หลังจากนี้นะครับผมให้เรามาที่เครื่องอ่าอัตโนมัตินะครับผมก็ให้กดเข้าไปปุ๊บเพื่อจะนำอ่าหญ้าแห้งไปแลกเป็นเหรียญเกษตรนะครับผมหรือว่าเหรียญสีเขียวนั่นเองให้กดมาฝั่งซ้ายมือนะครับผมมันแรกเลยนะครับผมจิ้มปั๊บเข้ามานะครับผมเพื่อนๆจะสังเกตตัวนี้คือเป็นพืชนะครับผมเป็นพืชที่เข้ามาใหม่แล้วก็เป็นเมล็ดที่เราต้องเอามาปลูกนะครับผมตัวนี้เรามีอยู่ประมาณศูนย์เหรียญนะนะข้างบนนะครับผมอ่ะเลื่อนลงมานิดนึงตัวนี้เราน่าจะเอามาขายได้นะครับผมเป็นผลผลิตจากการ อ่าที่เราปลูกนะเอามาขายนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับผมเป็นหญ้าแห้งนะครับผมหญ้าแห้งตัวนี้ เราสามารถขายได้นะผมขายได้หนึ่งอันต่อสิบเหรียญนะครับผมนะโอเคกดจิ้มเข้าไปแล้วก็ทำการติ๊กผมมีสิบอันนะครับผมใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ว่าผมมีกี่อันนะ โอเค น่าจะประมาณสิบห้าอันนะที่ผมมีนะ แล้วก็กดไปนะครับผมอ่านะครับผม ก็ได้มาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับผม หลังจากนี้นะครับผมเราก็เอามาซื้อเมล็ดนะครับผมเพื่อนๆจะปลูกเมล็ดอะไรก็ดูราคาด้วยนะว่าอะไรมันแพงนะครับผมค่อนข้างที่จะสูงเลย แต่ว่าน่าจะใช้เวลาในการปลูกนานมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเอาแบบ normal normal ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเป็นอ่าเจ้าฟักทองเดี๋ยวเราทำการซื้อไปนะครับผมอ่ะปึ๊บเราจะเอากี่อันเอาประมาณสามอันให้ผมอ่ะพอดีเลยหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม กดซื้อไปนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้เราได้เมล็ดมาแล้วเงินก็โบเบเลยนะครับผมตอนนี้ ทำการปลูกเหมือนปลูกแปลงปกติเลยนะผมจิ้มเข้ามากดออกปุ๊บ แล้วก็มาที่เครื่องอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ทำการกดอันแรกตัวนี้นะครับผมนะคือข้างบนเลยนะครับผมกดเข้าไปปุ๊บนะมันก็จะลดน้ำให้เรานะครับผมไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่านะ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องปุ๋ยกันนะครับผมปุ๋ยที่เราต้องใช้นะครับผมก็จะเป็นปุ๋ยพวกนี้เลยที่ทำจากไอ้พวกปลานะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกของยาฆ่าแมลงก็ผลิตจากปลาเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเอาใส่เข้าไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะใส่เข้าไปสักประมาณอย่างละสามก็แล้วกัน เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้ทั้งสามหรือเปล่าสามแปลงหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมจะค้าปุ๋ยไว้ด้วยนะครับผมปลาก็จะมีหลายชนิดนะผมเพื่อนก็เลือกดูว่าเพื่อนๆมีปลาชนิดไหนเนาะ นี่เห็นไหมปลาปักเป้าปลาอะไรก็มีเยอะแยะนะครับผมอ่าได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ แล้วก็มาที่เครื่องเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ผมย้ายเครื่องมาใกล้ๆเนาะกลัวว่าน้ำจะไม่ถึงนะ <laughs> เออนะครับผม ก็กดเข้าไปนะครับผมพอกดเข้ามาแล้วก็กดตัวนี้นะครับผมอ่าออโต้นะครับผมปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับผมกดเข้ามาที่ลูกศรเห็นไหมมันจะเป็นสีเทาๆนะผมด้านล่างนะครับผมอ่ะก็มีปุ๋ยอยู่ประมาณสามนะครับผมก็กดเข้าไปปึ๊บ อ่าตัวนี้น่าจะใส่ได้แค่ปุ๋ยใช่ปะหรือว่าตัวนี้ตัวนี้คือย้าย แล้วก็อ่ามันก็มีแค่นี้นะไม่แน่ใจว่า อ่ายาฆ่าแมลงมันใส่ได้หรือเปล่านะโอเคเพื่อนๆก็ลองกดดูก็แล้วกันเนาะ รู้สึกว่ามันใส่ไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะลดน้ำไปนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นเร็วหรือเปล่าโตเร็วหรือเปล่าเนาะ กดมาดูนี่เห็นไหมปุ๋ยมันมีสามนะ อืมประมาณนี้แหละนะครับผมนะโอเคนะครับผมหลังจากนี้เราก็ต้องมารอนะครับผมรอน้องเกิดแล้วก็เก็บผลผลิตมาขายที่เครื่องอัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับผมทำวนไปวนมาแบบนี้นะจนผลผลิตหรือว่าเหรียญเราอะ เยอะๆนะครับผมแล้วเราจะทำการซื้อพืชพันธุ์อื่นต่อไปนะครับผมนะโอเคนะครับผมอ่ะก็คลิปนี้มีประโยชน์แก่เพื่อนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะทำอะไรก็คอยติดตามชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบาย